สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผู้ติดตามทางช่องนะที่เข้ามาชม คลิปนะฮะจากที่ร้านเรานะครับผมวันนี้มาดูกันนะครับเป็น นกอีลุ้มนะครับเป็นตัวนกอีลุ้มปลอมนะฮะหรือนกอีลุ้ม ยางนะครับผม ใช้เป็นตัวล่อนะครับผมนะใช้เป็นตัวล่อนะเป็นหุ่น นะครับ นะ เป็นอ่าอีลุ่มตัวผู้นะครับเป็นนกอีลุ่มตัวผู้นะครับ ทรงกลางปีกนะครับ นะส่งกลางปีกนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมนะสามารถ ปรับระดับอ่า ท่ายืนนะขึ้นลงได้นะครับผมนะเป็นขาสปริงนะครับผม นะเป็นขาสปริงนะครับ นกอีลุ่มตัวผู้นะครับดูด้านหลังของตัวนกนะครับจะมีลายของ อ่าเป็นลายตัวนกของจริงนะครับผม นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะของมีพร้อมส่งนะครับของมีพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง นะครับ นะของมีพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางได้ นะครับผม นกอีลุ่มยางนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีอุปกรณ์ต่อนะชุดชุดบ่วงชุดลำโพงชุด แมมเสียงนะครับที่ร้านเราจะมีบริการด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังไม่มีอุปกรณ์ต่อนะครับผม นะฮะ ก็จะมีทั้งเซตเลยนะครับก็ ทั้งเซตนะก็จะมีสี่อย่างนะครับผมจะมีตัวนก จะมีตัวบ่วงนะครับนะถ้าเป็นบ่วงปักก็ชุดสามสิบเอ็ดหลัก นะครับแบบเดี่ยวนะครับแบบผีเสื้อ ก็จะมีสี่สิบสองบ่วงนะครับชุดยี่สิบเอ็ดหลักนะครับ นะ นะสำหรับใครที่ไม่สะดวกไม่อ่าไม่ถนัดในการ ใช้บ่วงปักก็จะมีบ่วงแขวนนะครับผม นะบ่วงแขวนก็มีนะครับผม สำหรับใช้ต่อนกอีลุ่มนะครับ นะตัวนี้ใช้ได้ระยะยาวเลยนะครับเพราะตัวนี้ทนน้ำทนแดดเลยนะครับผมตัวนี้โดนน้ำไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้โดนน้ำไม่มีปัญหานะครับผมนะ อ่า ตัวสวยๆเลยนะครับผม นะของเพิ่งทำเสร็จนะครับผมของเพิ่งทำเสร็จนะครับ นะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากด้วยนะครับผมร้าน ค่ายบังอีนะครับ นะผมจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมผมจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอน สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนก็โอนได้นะครับผมนะ อ่า นกตัวผู้หงอนแดงนะครับตัวสวยๆนกกลางปีกนะปรับขาขึ้นลงได้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะครับใครที่จะสั่ง ก็เบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับหรือแอดไลน์มาตามเบอร์เบอร์นั้นเลยนะครับบันทึกเบอร์ผมก็จะขึ้นไลน์เลยนะครับผม อ่ะ นกสวยๆนะครับไม่ควรพลาดนะครับผม นะ โอเคนะครับผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ